เราคาดกันไม่มีโอกาสได้นั่งคุยกันนี่เป็นครั้งแรกที่จะได้คุยกันนาน
ใช่ใช่
เราก็จะเห็นคนที่เขาอยากจะบวกเรากับเห็นคนที่เขาออกมาเป็นพลังบวกให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพลังบวกผม เห็นคลิปหลายคลิปผมพยายามไล่ดูหลายทุกคลิปเลย
ไม่เราเห็นคนทำประโยชน์เนาะเราก็อยากจะ
ใช้แล้วเนี่ยวันนี้ฝนจะตก
ให้กำลังใจและอยากให้คนเข้าใจ
เฮ้ยทำดูดีเว้ย
ว่า ถ้าคนทำผิดมันก็แยกออกไปว่าคนทำผิด
อันนี้เป็นซิปรูดนะเสื้อกันฝนอาหาร
คนทำผิดก็ทำประโยชน์ได้แต่เราต้องแยกประโยชน์กับผิดมันคนละเรื่องเ
เฮ้ย ทำดีเว้ย
อืม
พราะนั้นมันต้องแยกแยะไปถ้าถูกด้วยทำดีด้วยทำประโยชน์ด้วยมันย่อมเกิดประโยชน์สำคัญกับประเทศชาติบ้านเมืองอยู่แล้ว
เออ นี่มีซิป มีซองมีห่อ
อย่างคุณกันอย่างอาจารย์ก็บอกว่าถ้าคุณกันผิด
แปะยัง อ่าแกะแปะเลยตอนนี้เลย
ก็แยกกันไปตามผิด
อืม
นะอันนี้นะ
เรื่องผิดก็ขึ้นจะเดินดำเนินคดีตามกฎหมายไปแต่
อย่างดีนะทุกคนเสื้อกัน
ถูกต้อง
ส่วนที่เขาทำประโยชน์ก็ต้องยอมรับเขาทำประโยชน์จริงๆเรา
ฝนของทหาร นะครับเขาขอมาสองร้อยตัว
อืม
ก็เห็นอยู่ชัดเจนเป็นประจักษ์พยานชัดเจน
นะแล้วก็สกรีนตรงนี้
ใครจะปฏิเสธประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทุกคนในสังคมพยายามปฏิเสธ
ขอกล้องมองคืนเพิ่ม นะครับแล้วก็ อ่า
ว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องกันมันอะไรไม่เกี่ยวมันจะไม่เกี่ยวได้
อืม
โดรน
ไงก็ในเมื่อมันเห็นอยู่กับตา
นะครับ
เวิร์ก
หน้าที่พวกมึงจำไว้ตอนเนี้ยมึงเลิกดราม่ากันได้แล้วจะดราม่าหาเหวแล้วก็นักหนาหากมีสติแล้วเวลาคนจะร้องหาอะไรก็แล้วแต่กูไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรก็ตรวจสอบไปแต่เวลาเขาทำประโยชน์กรุณาอย่าสารแหนไปห้ามเขาทำประโยชน์เพราะเขากำลังทำประโยชน์ให้สังคมมึงจะให้กูรอเงินจากทางนั้นทางนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะรออดตายกันพอดีในประเทศเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังทำประโยชน์มึงปล่อยเขาทำไปก่อนกูไม่ได้ออกมาปกป้องคนบุคคลใดบุคคลหนึ่งกูไม่ได้ปกป้องคุณกันจอมพลังถ้าคุณกันจอมพลังทำชั่วทำเลวกูก็ด่าเง่ากระดกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงคืออะไรดูว่าเขาทำประโยชน์จริงไหมถ้าเป็นประโยชน์มึงสนับสนุนส่งเสริมเขาถ้าไม่เป็น
เออ อืม อืม อืม
ไฟฉาย
ประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังตอนนี้เขายังไม่ได้ทำผิดหาเหวอะไรเลย
รองเท้าเหรอ
อืม
จะมาลุมด่าทำหาอะไรรอเขาทำผิดทีหลังค่อยไปด่าทีหลังก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียโอกาสอะไรเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงถ้าเห็นคนทำดีช่วยการสนับสนุนส่งเสริมเห็นคนทำชั่วช่วยการตำหนิติติงตามทำแล้วทุกอย่างมันจะโอเค
กี่คู่ สามร้อยกว่าคู่ มีสภาพให้ดูไหม ของเดิมก็เป็นไง รองเท้าคู่อะไรวะ
ไฮไลท์ เอาละทุกคนวันนี้กระโถนอยู่ในตะกร้าแล้วครับผม ยัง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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเก็บไว้กูใช้ก่อนนะกระโถน
นี่น่ารักมากนะ วันนี้อย่างแรกเลยก่อนเริ่มผมขอบคุณก่อน
จ้าสาธุอนุโมทนา
ผมขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆนะผมได้ดูคลิปอาจารย์เบียร์หลายคลิปมาก
นะ อ๋อ
ขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้ผม
สาธุยินดียินดี
เรา เราคาดกันไม่มีโอกาสได้นั่งคุยกันนี่เป็นครั้งแรกที่จะได้คุยกันนาน
ใช่ใช่
ขอบคุณมาก
ยินดีคุณปุ๊ปิยมาศฝากมาด้วยเขาฝากมาว่าให้กำลังใจคุณกันว่าทำดีแล้วทำต่อไปเขาเป็นกำลังใจอยู่เขาฝากมาบอก
อ๋อเหรอ ผมผมผมคนเรามันจะเห็นกันเวลานี้จริงๆนะเราก็จะเห็นคนที่เขาอยากจะบวกเรากับเห็นคนที่เขาออกมาเป็นพลังบวกให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นพลังบวกผม เห็นคลิปหลายคลิปผมพยายามไล่ดูหลายทุกคลิปเลยผมถามอาจารย์ก่อนอาจารย์ไม่กลัวไม่กลัวรถทัวร์ไปจอดมามามาทางผมเนี่ย
โอ้โหมา มาประจำอ่ะนะทัวร์ลงบ้านอาจารย์นะ ลงเป็นเรื่องปกติ
เออ
ไม่เราเห็นคนทำประโยชน์เนาะเราก็อยากจะ ให้กำลังใจและอยากให้คนเข้าใจว่าถ้าคนทำผิดมันก็แยกออกไปว่าคนทำผิดคนทำผิดก็ทำประโยชน์ได้แต่เราต้องแยกประโยชน์กับผิดมันคนละเรื่องเพราะนั้นมันต้องแยกแยะไปถ้าถูกด้วยทำดีด้วยทำประโยชน์ด้วยมันย่อมเกิดประโยชน์สำคัญกับประเทศชาติบ้านเมืองอยู่แล้วอย่างคุณกันอย่างอาจารย์ก็บอกว่าถ้าคุณกันผิดก็แยกกันไปตามผิดเรื่องผิดก็ขึ้นกระเดินดำเนินคดีตามกฎหมายไปแต่ส่วนที่เขาทำประโยชน์ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำประโยชน์จริงๆเราก็เห็นอยู่ชัดเจนเป็นประจักษ์พยานชัดเจนใครจะปฏิเสธประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วทุกคนในสังคมพยายามปฏิเสธว่าเฮ้ยมันคนละเรื่องกันมันอะไรไม่เกี่ยวมันจะไม่เกี่ยวได้ไงก็ในเมื่อมันเห็นอยู่กับตาเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเห็นได้เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่เห็นคือคนตาบอดเท่านั้นแหละเออมีอยู่แค่นั้นเองอืม
อืม อืม ถูกต้อง อืม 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 โอ้โห นี่ผมฟังแล้วผมประทับใจมากนะ อย่างวันเนี้ยมันมีคำหนึ่งผมเห็นมีเขาบอกว่า เนี่ย ผมเนี่ยเอาของไปให้ทหารใช่ไหม ถือว่าผมเนี่ย อ่า เข้าข่ายทำผิด
อืม
อ่า เข้าข่ายทำผิด ต้องผิดกฎหมายข้อนู้นข้อนี้แหละ ผมบอกว่าถ้าย้อนเวลาได้ ผมก็จะทำ
อืม
เพราะของที่เราให้มันปกป้องชีวิตทหารได้จริง อย่างเป็นชุดเกราะของปกป้องเนี่ย
ดี
ผมยินดีเลยนะ แต่ว่าผมผิดไปดำเนินการของผม ผมยินดีนะครับ
ดี
อ่ะ ก็เหมือนที่อาจารย์บอกนะ แต่เราก็มีเจตนาที่จะช่วยจริงๆนะครับ อ่ะ วันนี้อาจารย์คนรออาจารย์เยอะมากเลยอะ
อืม
เขาบอกอาจารย์อยู่ตรงเมื่อกี้อยู่ตรงสระว่ายน้ำอาจารย์ไปว่ายน้ำเหรอ
ใช่ ไม่ได้ไปนะเขาพากูขึ้นไปห้องข้างบน
อ่า
เย็นเหมือนห้องแช่เย็นศพ กูเกือบจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วกูต้องย้ายตัวเองลงมาข้างล่างอะนะ กูเกือบตายโอ้เย็นเกิน
เออ แล้วมีคนพูดถึงน้ำพริกของอาจารย์เยอะมากเลย
ใช่
มีคนพูดถึงน้ำพริกของอาจารย์เยอะมาก อาจารย์ขายอะขายมานานยังน้ำพริกเนี่ย
ขายนานแล้วอาจารย์ขายตั้งแต่อาจารย์ไลฟ์สดแรกๆนู่นขายมานานแล้วแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันไม่ได้ขายดีแบบนี้เพราะว่าคนยังไม่รู้จักเราเยอะพอเวลาตอนหลังมาคนรู้จักเยอะเราก็เริ่มมาทำแบรนด์ของตนเองเมื่อก่อนเราไปรับเขามา
จริงเหรอ อ่า อ่า
ไม่มีสติกเกอร์ด้วยซ้ำก็รับมาแบบไหนก็ปลุกเปล่าๆก็ส่งแบบนั้นเลยแต่เดี๋ยวแล้วเมื่อก่อนแพ็คเองห่อเองบรรจุเอง
มาแล้วใช่ไหมตะกร้ามาแล้วใช่ไหมตะ
ตะกร้าขึ้นหรือยัง
ตะกร้าขึ้นยัง ตะกร้าขึ้นมาแล้วเออตะกร้ามาต้องของมาด้วยนะหนูหนูเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอีก ตะกร้ามามา
อาจารย์เราให้ตะกร้าแตก
เอาตะกร้าแตกเลยอ่ะกดพวกมึงรอหาอะไรกันล่ะ
เออ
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 รออะไรกันอยู่
รออะไรอยู่
ตะกร้ามาแล้วสั่งเลยกดเลยวันนี้จัดชุดพิเศษมาให้เป็นน้ำพริกผัดหมูสับซึ่งเป็นน้ำพริกที่ขายดีที่สุดตอนนี้อร่อยมากลองแกะกินได้เลยรสชาติดีมันจะอมหวานอมเปรี้ยวแต่มันอร่อยคล้ายๆน้ำพริกอ่องของเรามีอย.ทุกอย่างน้ำพริกผัดหมูสับกระปุกหนึ่งสี่ร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมปกติเราขายอยู่เนี่ยกระปุกละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทแล้วก็ปลาสลิดต้มยำสองร้อยห้าสิบกรัมเป็นน้ำพริกแห้งเป็นชิ้นปลาสลิดแบบฟูๆทอดกรอบเลยกินเปล่าได้กินข้าวได้แล้วก็ไม่เผ็ดเกินไปโคตรอร่อยโคตรอร่อยเลยตอนนี้ปกติเนี่ยเราขายชุดเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแต่วันนี้เราขายแค่สามร้อยแปดสิบบาทใช่ป่าวะสามร้อยแปดสิบบาทคุณตะกร้าเลย
เออ ผมผมบอกให้นะผมเป็นคนที่กินของอร่อยอาจารย์
เออ
แล้วผม เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาจะตามผมเลยบอกว่าอร่อยคืออร่อย
อืม
ไม่อร่อยผมจะเลี่ยงๆไปอ่าแต่อันเนี้ยเมื่อกี้นะผมเปิด test ก่อนยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวผมรอข้าวมาชิม
ได้เลยอ๋อโปรมันสามร้อยห้าสิบบาท
พอ สามร้อยห้าสิบ
มันลดเหลือสามร้อยห้าสิบในตะกร้าใครกดได้แสดงว่ามีคูปองส่วนลดเพิ่มใช่ไหมอ่ะกดเลยรอหาอะไรกด
อ่าใช่ เชื่อไหมคนเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะพันคนแล้วอยู่ในตะกร้า
โอ้โห
เออจะพันคนแล้วเร็วๆ
จะพันคนแล้วตอนนี้ส่งฟรีด้วยเปล่าหลังบ้านส่งฟรีมีไหมมีส่งฟรีไหม
กด ไม่ส่งฟรีก็ซื้อไปเถอะมันจะเป็นหาแล้วหนาซื้อๆไปเลยกดอย่างเดียว จะรอหาอะไร
แล้วแต่เขาว่าส่งฟรีหรือเปล่า
เออ
นี่วันนี้พวกมันถูกหวยรถป้ายแดงอาจารย์กันนะ
เฮ้ยจริง
จริงป่ะ
ก็รถทะเบียนอาจารย์ต้องถอยมาเมื่อวันก่อนแปดแปดแปดเจ็ด
ครับ เฮ้ย
อ่า
แล้วมันก็ไปรอกันวันนี้เสือกออกแปดเจ็ดสองตัว
อ่าอ๋อ อ่า TikTok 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 แรกออกมาแล้วเมื่อกี้ TikTok แรกออกมาไอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
I love TikTok.
TikTok I love TikTok love TikTok อ่า
อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
กูพูดไปแล้วลืมไป
แล้ว TikTok แล้ว TikTok ครับ
love TikTok love TikTok นะผมไม่ฝากงี้เมื่อกี้ผมเปิดฝาผมดมกลิ่นเนี่ย
เป็นไงฮะ
น้ำลายออกเลยจริงอ่ะทุกคนอ่ะดมดมดม
โอ้โหเป็นไง
ดมกลิ่นน้ำลายออก
ดมดม จริงคือแบบเฮ้ยกลิ่นมันได้
กินมันได้กินมันดี
กลิ่นมันได้กลิ่นมันได้
ข้าวสวยร้อนๆเนี่ย
ไปดูแล้วไม่เผ็ดมาก
เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาท
โอ้อะไรครับเนี่ย
โอ้มา มาแรงมาแรงคนเข้าไปลุมกดอ่ะ
เออ
อาจารย์มาเมื่อกี้ทะลุแสนแล้ว
เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
โอ้โห
ทะลุหนึ่งแสนแล้ว
จริง
เออซื้อเลยเร็วๆ
นั่งเฉยๆเป็นแสนอะตอนเนี้ย
เออซื้อเลยเร็ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะเฮ้ยผมผมเอาช้อนขอช้อนกลางได้ไหมเกรงใจเดี๋ยว
อ่ะช้อนกลางอ่ะช้อนเล็กก็ได้ครับ
คือของที่ให้มาเนี่ยน้ำพริกถ้าอร่อยนะผมเก็บ
ครับ
ของเจ้าองค์อื่นผมเก็บกินหมดผมกินเองแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าของกินเนี่ยขาดแคลนมากที่ไรนี้นานๆของกินจะมา
ๆ
อาจารย์ของกินไม่ค่อยมา
เอาจริงเหรอ
จริงแต่หาของกินอยู่ตอนเนี้ยนะถ้ามีของอร่อยอย่างนี้นะคราวแล้วกุนเชียงนี่หลายพันนะ
ครับ
มีหมูนี่
เออ สองร้อยบาท เดี๋ยว
เพื่ออยากกิน
เดี๋ยวไปทีละชุดทีละชุดมาโอ้โหอาจารย์มีของเพียบเลยอ่ะ
เออ ใช่
นี่แบรนด์
คนตื่นทำใช่แบรนด์คนตื่นทำเลย
อาจารย์เองนะ นี่
แบรนด์คนตื่นทำกดเลยตะกร้า
มา ผม ผมขอเทสก่อนระหว่างนี้อาจารย์สวดคนดูไปก่อน
กินหมูสับ
สวดคนดูไปก่อน
ให้ข้อคิด
เออให้ข้อคิดให้ข้อคิดให้ข้อคิด
อ่าอ่าอ่าน้องหมิว
คือตอนเนี้ยหน้าที่มึงคือกดซื้อของในตะกร้าแล้วฟังกูพูดอย่างเดียว
อ่า
คุณการไม่ต้องพูดแดกแดกอย่างเดียวตอนนี้หน้าที่คือแดกเพราะกูได้กูแดกไม่ได้มันเลยเวลากินข้าวเย็นไม่ได้
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่คือกินให้อร่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวว่าอร่อยขนาดไหน
จะมีใครบอก
work
หน้าที่พวกมึงจำไว้ตอนเนี้ยมึงเลิกดราม่ากันได้แล้วจะดราม่าหาเหวแล้วก็นักหนาหัดมีสติแล้วเวลาคนจะร้องหาอะไรก็แล้วแต่กูไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรก็ตรวจสอบไปแต่เวลาเขาทำประโยชน์กรุณาอย่าสารแหนไปห้ามเขาทำประโยชน์
เอ
เพราะเขากำลังทำประโยชน์ให้สังคมมึงจะให้กูรอเงินจากทางนั้นทางนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะรออดตายกันพอดีในประเทศเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังทำประโยชน์มึงปล่อยเขาทำไปก่อนกูไม่ได้ออกมาปกป้อง
อ อืม อืม
คนบุคคลใดบุคคลหนึ่งกูไม่ได้ปกป้องคุณกันจอมพลังถ้าคุณกันจอมพลังทำชั่วทำเลวกูก็ด่าเง่ากระดกเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงคืออะไรดูว่าเขาทำประโยชน์จริงไหมถ้าเป็นประโยชน์มึงสนับสนุนส่งเสริมเขาถ้าไม่เป็นประโยชน์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังตอนนี้เขายังไม่ได้ทำผิดหาเหวอะไรเลยจะมาลงด่าทำหาอะไรรอเขาทำผิดทีหลังค่อยไปด่าทีหลังก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียโอกาสอะไรเกินไปเพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่มึงถ้าเห็นคนทำดีช่วยการสนับสนุนส่งเสริมเห็นคนทำชั่วช่วยการตำหนิติติงตามทำแล้วทุกอย่างมันจะโอเคตอนนี้กูสอนแล้วกดซื้อของกูในตะกร้าไปค่าตอบแทนด้วยจ้า
อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย ตะกร้าตะกร้า
เผลอแป๊บ
ตะกร้ากดในตะกร้าเร็วๆ
เผลอแป๊บเดียวทะลุ
เอาตะกร้าปิว
แป๊บนึง
สองแสนไปแล้ว
โอ้
ตะกร้าหลุด
ตะกร้าหลุดตะกร้าหลุดรอก่อน
อ้าว
ตะกร้าหลุด
ทุกคนรอรอรอกดตะกร้าหลุดตะกร้าหลุด